สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับมาตามนัดครับ นัดไว้ว่าจะทำรายละเอียด โครงการประกันรายได้ มาให้ทราบว่างวดที่ 1 ปีการผลิต 2564/65 ผู้ปลูกข้าวเหนียวจะได้รับเงินส่วนต่างเท่าไหร่นะครับ ชาวนาภาคอีสานนะครับใครปลูกข้าวเหนียว และระบุวันเกี่ยวข้าวในการลงทะเบียนปลูกข้าวและระบุวันเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวก่อนวันที่ 15 ตุลา 2564 จะได้เงินส่วนต่างงวด 1 รับสูงสุดถึง 69,399.52 บาทนะครับนี่เป็นตัวเลขคำนวณออกมาแล้ว แล้วก็เป็นตัวเลขตรง ถ้าใครปลูกสูงสุดตามเกณฑ์จะได้เงินโอนจากธกส.ตามนี้ส่วนวันโอนนะครับยังต้องรอนะครับเพราะว่า กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ธกส.สำนักงบประมาณกระทรวงการคลังได้ประชุมหารือกันเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม ตามมติครม. 25 ตุลาคมเขาให้ไปหารือเรื่องการดำเนินงานโครงการประกันรายได้ก่อนในรายละเอียดต่างๆ เสร็จแล้วจะต้องนำผลการหารือกันนั้นเสนอที่ประชุมครม.เพื่อรับทราบในวันที่ 2 พฤศจิกายน หลังจากนั้นจึงจะประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และจ่ายได้นะครับวันจ่ายก็ต้องรอติดตามข่าวอีกครั้งนะครับพรุ่งนี้เขาจะเสนอรายละเอียดไปให้คณะรัฐมนตรีทราบ ผลการประชุมการดำเนินงานนะครับ หลังจากนั้นก็ น่าจะประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงหลังประกาศเลขราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงธกส.จะโอนภายในไม่เกิน3วันทำการนับจากประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงครับไปดูรายละเอียดครับปลูกกี่ไร่ได้กี่บาทโดยไม่ต้องคิดคำนวณให้ยุ่งยากครับ มาดูครับส่วนต่างข้าวเหนียวงวด 1/2564 ผู้ระบุวันเกี่ยวข้าวก่อน 15 ตุลาคม 2564 จะเป็นผู้ได้รับเงินนี้ครับราคาประกันรายได้รัฐบาลประกันรายได้ตันละ 12,000 บาท ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวด 1สำหรับผู้ระบุวันเกี่ยวข้าวก่อน 15 ตุลาคม 64 คณะกรรมการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงได้มีมติเห็นชอบแล้วครับใช้ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงตันละ 7,662 บาท 53 สตางค์และรัฐบาลจะต้องได้ชดเชยส่วนต่างข้าวเหนียวตันละ 4,337.47 บาทนะครับ ทีนี้ก็มาดูส่วนต่างใครปลูกกี่ไร่ได้กี่บาท ก่อนที่จะบอกว่าใครปลูกกี่ไร่ได้กี่บาทนั้นจะอธิบายก่อนนะครับวิธีคิด ก็คือ วิธีคิดว่า ท่านปลูกกี่ไร่ได้กี่บาทก็คิดแบบนี้ครับสมมติ1ไร่นะครับตัวนี้ เอาจำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียนปลูกสมมติว่าท่านลงทะเบียนปลูก1ไร่ให้คูณด้วยผลผลิต387กิโลกรัมต่อไร่ แล้วหารด้วยพันครับพอหารด้วยพันท่านก็จะรู้ว่าท่านได้ข้าวกี่ตันนะครับ ตารางนี้จะบอกว่าท่านได้ข้าวกี่ตันถ้า1ไร่คูณ 87แล้วหารด้วยพันจะได้ข้าว1ไร่ได้ข้าว 0.387 ตันนะครับรัฐบาลชดเชยส่วนต่างงวดที่1ตันละ 4,337.47 บาทเมื่อเอาผลผลิตที่คำนวณได้นะครับ1ไร่ได้ผลผลิต 0.387 ตันคูณส่วนต่างตันละ 4337.47 บาท พี่น้องเกษตรกรก็จะได้เงิน 1,678 บาทนะครับนี่คือวิธีคิดนะครับ ส่วนใครไม่อยากคิดต่อไม่อยากดูคลิปมันยาว อยากรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาทก็ง่ายมากครับเอาจำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียนปลูกคูณด้วยไร่ละ 1678.60 ก็จะรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาทนะครับแต่เวลาคูณอย่าคูณเพลินนะครับ เพราะว่าเขาประกันรายได้ไม่เกิน 16 ตัน ถ้าท่านลงทะเบียนปลูกน้อยกว่า 42 ไร่ เอาจำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียนคูณด้วย ไร่ละเมื่อกี้เลยนะครับแต่ถ้าท่านลงทะเบียนปลูก 42 ไร่ขึ้นไปไม่ต้องคูณเขาคิดคำนวณให้ 16 ตัน ตันละ 4337.47 ได้สูงสุด 69,399.52 บาท นะครับ ทำไมได้ 69,399.52 บาทก็เพราะว่าโครงการประกันรายได้ข้าวเหนียวนะครับเขาประกันรายได้ครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตันถ้าลงทะเบียนปลูก 42 ไร่ขึ้นไปได้เกิน 16 ตันครับ ลงทะเบียนปลูกมากกว่า 42 ไร่เขาก็คิดให้เพียง 16 ตันเพราะนั้น 42 ไร่ขึ้นไป ก็เขาเอา 16 ตันเพราะว่าเขาประกันรายได้ไม่เกิน 16 ตันได้ส่วนต่างรอบนี้ตันละ 4,337.47 บาทก็ได้สูงสุด 69399.52 บาทนะครับส่วนใครลงทะเบียนปลูกน้อยกว่า 42 ไร่ อยากรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาทก็เอาจำนวนไร่ คูณด้วยไร่ละ 1678.60 ก็จะรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาทไม่ต้องดูต่อก็ได้ไปคำนวณเองก็ได้นะครับเพราะ1ไร่ได้ 1678.60 บาทนะครับ ส่วนผู้ที่ไม่อยากคิดไม่อยากคำนวณ อยากรู้เลยว่าตัวเองปลูกกี่ไร่ได้กี่บาทฟังต่อไปเลยครับ ข้าวเหนียวครับงวดหนึ่ง ใครปลูก1ไร่ได้ 1678.60 บาทนะครับ ปลูก2ไร่ได้3357จะไม่อ่านจุดนะครับบาทนะครับ2ไร่ได้3357บาท3ไร่ได้5,035บาทจะไม่อ่านสตางค์นะครับ4ไร่ได้6,714บาท5ไร่8393บาท6ไร่1071บาท7ไร่11,750บาท8ไร่13,428บาท9ไร่15,107บาท10ไร่16,786บาท11ไร่18,464บาท12ไร่20,143บาท13ไร่21,821บาท14ไร่23,500บาท15ไร่ 31,179 บาท 16 ไร่ 26,857 บาท 17 ไร่ 28,536 บาท 17 ไร่นะครับ 18 ไร่ 30,214 บาท 19 ไร่ 31,893 บาท 20 ไร่ 33,572 บาท 21 ไร่ 35,250 บาท 22 ไร่ 36,929 บาท 23 ไร่ 38,607 บาท 24 ไร่ 40,286 บาท 25 ไร่ 41,965 บาท 26 ไร่ 43,643 บาท 27 ไร่ 45,322 บาท 28 ไร่ 47,000 บาท 29 48,679 บาท 29 ไร่นะครับ 30 ไร่ 50,358 บาทครับ 31 ไร่ 52,036 บาท 32 ไร่ 53,715 บาท 33 ไร่ 55,393 บาท 34 ไร่ 57,072 บาท 35 ไร่ 58,751 บาท 36 ไร่ 60,429 บาท 37 ไร่ 60,108 บาท 38 ไร่ 63,786 บาท 39 ไร่ 65,465 บาท 40 ไร่ 67,144 บาท 41 ไร่ 68,822.64 บาท 42 ไร่ขึ้นไปหรือมากกว่า 42 ไร่ เขาคิดคำนวณให้เพียง 16 ตัน เพราะประกันรายได้ครัวเรือนแล้วไม่เกิน 16 ตัน ได้ตันละ 4337.47 ก็ได้สูงสุด 69399.52 ใครลงทะเบียน 42 ไร่ หรือมากกว่า 42 ไร่ได้เงินเท่ากันครับ ได้สูงสุด 69399.52 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็กดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่ท่านรักครับ แชร์ไปทางเฟซทางไลน์ได้หมด ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่มาดูคลิปนี้ ท่านเป็นคนที่ยังไม่เคยกดติดตามช่องปอนด์ บ้านยูทูปก็กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วกดเรื่องทั้งหมด เมื่อเราขึ้นคลิปใหม่ทีไรท่านจะเห็นคลิปดีๆแบบนี้ทุกที โครงการประกันรายได้ข้าวงวดที่ 1ยังรอวันจ่ายอยู่นะครับ นำวันจ่ายเขาจะจ่ายวันที่เท่าไหร่จะนำข่าวมาแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ส่วนตัวเลขได้เงินข้าวเหนียวได้ตามนี้แล้วนะครับ คลิปต่อไป รอดูครับข้าวหอมมะลิงวดที่ 1จะได้มากขนาดไหน ติดตามรับชมในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ